สวัสดีครับผม TaraBigMoney วันนี้เราก็จะมา showcase ตัวของ เอ้ย ไม่ดิ ซาแฮนโด กันนะครับ The Hand ที่มาจากโจโจนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือต่อยธรรมดา นี่คือ dash นะครับ kick บาเลตนะครับ อ้าวเฮ้ยไม่โดน โอเค เรามาดูนี่กันดีกว่า บรอันนี้ท่าสองครับ fall grab จับทุ่มพื้นแบบ One Piece กิฟ เอา ท่าสองครับ Snatching Palm แหว ก็คือแบบใช้ The Hand แบบให้เข้ามาแล้วก็ต่อย โอ้ ทำไมไม่มี ขอท่านี้บ้างแล้วกันท่าสี่แอเรียล ลืมไป คงไม่มีหรอกมั้ง ถ้างั้น แก ไม่ รอด แน่ โอเค อันติ <laughs> สองฮันโด มาเรามาดูกันนะครับ skill หนึ่ง Void Rush ได้ skill หนึ่งเป็นการ skill สองครับ ดาโบกา ก็คือการถีบหน้า อุ้ย เรียบร้อยโอ้ยตูม เรียบร้อย ฮอลโลสตรีม Welcome Dash ว้าตูม เดี๋ยว เอ๊ะ ถ้าคุณไม่ subscribe นะครับ